ห้า หุ่นยนต์ เอ ไอ ที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จากการรวบรวมข้อมูลนะครับ Data ที่ จี พี ที นั้นเก็บมานะครับ ก็จะมี หนึ่ง Tesla Optimus Gen สอง นะครับ Tesla เนี่ยได้เปิดตัวหุ่นยนต์รุ่นที่ สอง แล้ว ผมไม่แน่ใจว่าในคลิปก่อนหน้านี้คือรุ่นแรกนะครับ ที่เราเคยพูดให้ฟังเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าในคลิปนั้นจะมีหรือเปล่านะครับ สามารถไปดูย้อนหลังกันได้เนาะ คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ โดย Elon Musk นั้นกล่าวว่านะครับ Optimus จะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักนะครับในมูลค่าของ Tesla ในอนาคต เขาบอกว่าอาจจะแทนในส่วนของ รถยนต์หรือว่า อะไรกิจกรรมของ SpaceX นะครับ ที่ สร้างกำไรนะครับ ก็คือจะเน้นเป็นการผลิตหุ่นยนต์มากขึ้น โอเค ต่อมา สอง Boston Dynamics Atlas นะครับ ตัวนี้ ก็ บอกเลยครับว่าก็พัฒนาเรื่อยๆนะ เพราะว่า อาจจะเป็นเจ้าแรกๆด้วยที่ทำนะครับ Atlas เนี่ย เป็นผู้นำด้านความคล่องตัวและความสามารถในการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนนะครับ การกระโดดหมุนตัวหรือสภาวะแวดล้อมท้าทายนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนข้อ สาม Agility Agility Robotic Digit นะครับ หรือสั้นๆว่า Digit นะครับ เป็นหุ่นยนต์ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อขนส่ง โอเค ตัวนี้ผมจะไม่พูดอะไรมาก เพราะเหมือนผมเคยพูดไปแล้วในคลิปถัดไปนะครับ การอัปเดตนี้ยังไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราไม่ได้เจาะลึกเข้าไปขนาดนั้นนะครับ สี่ Mico Robot นะครับ Mico Robot เนี่ย เป็นการออกแบบหุ่นยนต์มาเพื่อการศึกษา ความบันเทิงสำหรับเด็ก เห็นว่าอย่างนั้นนะ จะสามารถที่จะเล่าเรื่องเล่นเกมนะครับ อะไรประมาณนั้น ซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นหุ่นยนต์ที่ น่าสนใจในการศึกษาในอนาคตนะฮะ แต่ว่ามันต้องมีคู่แข่งแน่นอน ไม่งั้นอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ด้านนี้ก็ยังไม่พัฒนานะครับ ห้า Dyson Sport Scrub เอ ไอ Robot ของ Dyson เนี่ย ปกติเขามีหุ่นยนต์พวกถูพงถูพื้นอยู่แล้วนะ บอกว่ามีความอัจฉริยะมากขึ้นนะครับ ในการดูดฝุ่นและถูพื้นด้วย เอ ไอ กำจัดคราบสกปรกอย่างมีประสิทธิภาพ อ่ะ ตัวนี้นะครับก็ เป็นในส่วนของ จี พี ที ไฟว์ ที่สรุปออกมานะครับ เดี๋ยวผมขอ ถามอีกคำถามกับ จี พี ที ไฟว์ ว่า ตอนนี้ โลกของเรานั้นได้พัฒนา เรื่องนี้ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วจากปีแล้ว กี่เปอร์เซ็นต์ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ ไอ คำนวณให้ผมทันที อ่า เราโชคดีนะ ที่ ต้องบอกเลยว่าเกิดในยุคที่ มี เอ ไอ ว้าว สำหรับใครที่สนใจ Amazon นะครับ เดี๋ยวผมจะ ปักตะกร้าฟังผมไปด้วยแล้วก็ สามารถที่จะจิบ Amazon ในส่วนของโค้ดลดราคาได้เนาะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ด้วย เพราะตอนนี้ก็จิบ Amazon ชาเขียวอยู่ หลายๆคนก็น่าจะชอบ Amazon ชาเขียวนะครับ โอเค จี พี ที ก็ได้สรุปกับผมมาแบบนี้ทุกคน ตอนนี้ความก้าวหน้าที่สำคัญ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า หนึ่ง การพัฒนาหุ่นยนต์ เอ ไอ ที่คล้ายมนุษย์นะครับ หรือเรียกว่า Humanoid Robot หุ่นยนต์ Tesla Agility Robotic Digi อ่า มีความโดดเด่นคล่องแคล่วอะไรประมาณนั้น ไดสันมาโก้ แนวโน้มพิจารณานะครับ สามารถคาดการณ์ว่ามีความก้าวหน้ามากขึ้น เอ๊ะ ถ้าผมเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์ล่ะ ผมบอกให้ทำเป็นเปอร์เซ็นต์นี่คุณ ขอเป็นเปอร์เซ็นต์เลย แบบนี้ผมไม่ค่อยเห็นผลนะ วัดผลกันไปเลยสิ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า เขาวิเคราะห์ประมาณมากขึ้น ยี่สิบ ไอ้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โอ้โห ก็น่าสนใจเนาะ แล้ว Market Cap เท่าไหร่ล่ะ อยากรู้ว่าตลาดเป็นยังไง Market Cap ด้านนี้ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ก็ Market Cap เนี่ยนะครับ Market Cap สำหรับผมเนี่ย ผมมองว่า ถ้ายิ่งตลาดเนี่ย มีผู้ลงทุนมาก หุ่นยนต์ก็จะ ไปได้ไกลมากขึ้นเนาะ ทั่วโลกมีมูลค่าการลงทุนอยู่ที่ สองจุด เก้าสอง พันล้านดอลลาร์ คาดว่าจะเติบโตเร็วใน ไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ หากเปรียบเทียบ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นมูลค่า สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ ก็คือเพิ่มมาอีก แปดสิบ ล้าน เอ่อ แปด ก็มาอีก แปดพัน ล้านดอลลาร์ ใช่ไหม สองจุดแปด พันล้าน ใช่ใช่ แปดพัน ล้านดอลลาร์ เติบโต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงปีที่ผ่านมา โอเค ตอนนี้ก็เห็น ใน จี พี ที แนะนำว่านะครับ การเติบโตนี้ได้รับแรงผลักดันมาจากปัจจัยหลายอย่าง เช่น ต้องการหุ่นยนต์สำหรับดูแลผู้สูงอายุ อ่า โลกเรากำลังอยู่ในภาวะผู้สูงอายุเนาะ การศึกษาและการใช้งานภาคอุตสาหกรรม ซึ่งมีข่าวล่าสุดแว่วๆเมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้วมีการปลด คนงาน ห้าพัน กว่าคนนะครับ ใช้ เอ ไอ แทน โอ้โห เป็นข่าวที่ค่อนข้างสะเทือนเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของบริษัทไหนนะครับ แต่ได้ยินว่าเป็นบริษัทเทค เทคหนึ่งเนาะ ก็ ฉะนั้นหุ่นยนต์ก็อาจจะมา ในไม่ช้านี้ในบ้านของหลายๆคนที่อาจจะแมสแมสเลย แต่ผมคาดว่านะครับ ถ้าสมมติว่า ยังไม่แก้ปัญหาเรื่องแบตก็คงจะยังนานอยู่เนาะ เพราะหุ่นยนต์มันต้องมีการชาร์จแบตด้วยตัวเองได้ หมายความว่าคล้ายๆหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ หมุนกลับไปเสียบปลั๊กชาร์จแบตพลังงานเนี่ยหุ่นยนต์ก็ต้องทำได้เหมือนเหมือนกัน อารมณ์แบบว่าเออเดี๋ยวหมดแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปชาร์จแบตแล้วนะ แบตเตอรี่ผมหมดแล้วอะไรเงี้ยมันก็เดินไปชาร์จอะไรของมันอย่างเงี้ย ก็คือจะแบบนั้น และการใช้งานเนี่ย คือความสามารถหุ่นยนต์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักด้วย ไอ้ตัวหุ่นยนต์เนี่ยยิ่งน้ำหนักมากแบตก็จะต้อง ใช้พลังงานสูงมากขึ้นด้วย ก็เป็นที่มานะครับจาก ChatGPT ไฟว์ นะ วันนี้เราคุยกับ Podcast นะครับ AIASSET ผมจะไม่ค่อยตัดคลิปแล้วเพราะว่าผมขี้เกียจนะครับ เราจะมาคุยกันอย่างนี้เลย จะฟังไม่ฟังไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามามีความเห็นด้วยกันนะครับ ว่า หุ่นยนต์มันจะไปทิศทางไหนนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีอื่นๆด้วย เนาะป่ะ ต่อมา ChatGPT ตัดออกไปครับ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของ เอ่อ Gemini ของ Google นะครับ โอเค Google นี้บอกว่า ห้า หุ่นยนต์ เอ ไอ ที่น่าจับตามองปี สองพันยี่สิบห้า มีดังนี้ Tesla อ่า Digit เหมือนกันเลย แล้วก็ Atlas โอเค ออกมาเป็น Humanoid Robot นะครับ แล้วก็มีของ Co- Cobot หรือ Collaborative Cobot Collaborative Robot อ่า อันนี้น่าสนใจทุกคน คือ Gemini เนี่ย แย้งขึ้นมาบอกว่า เอ้ย หุ่นยนต์ที่ร่วมงาน อาจจะหมายถึงว่าหุ่นยนต์ที่ขนาดเล็กติดตั้งง่ายสำหรับงานละเอียด การประกอบชิ้นส่วนหีบห่อ Universal Robot ยู อาร์ Series Robot อะไรประมาณนั้น อาจจะเป็นพวกหุ่นยนต์ ในโรงงานเครื่องจักร นะครับ หรือกิจกรรมที่ อ่า แขนกลอะไรเงี้ย คนบอเห็นไหม อาจจะเป็นอย่างลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็อาจจะเรียกว่า Cobot สาม หุ่นยนต์บริการ Service Robot Service Robot เนี่ย จะมีของ Pudu Robotic Pudu สิต้องบอก Pudu Robotic นะครับ เป็นผู้ผลิตหุ่นยนต์ เกี่ยวกับการส่งงานเครื่องดื่มร้านค้าโรงแรม แล้วก็มีของ Samsung ด้วยนะ Samsung นี่ แอบซุ่มนะครับ ผลิต Berry หุ่นยนต์ทรงกลมขนาดเล็กนะครับ ที่มาพร้อมกับ เอ ไอ ทำหน้าที่เสมือนเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะภายในบ้าน ไอ้ตัวนี้เนี่ย ก็ตอบโจทย์นะสำหรับผมคือ เหมือนเป็นการอัปเดต หุ่นยนต์ที่ แมสมากขึ้นภายในบ้านมากขึ้น และแบรนด์ใหญ่เนี่ย Samsung มาเล่นด้วยเนี่ย น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูข้อมูลนะครับ ซึ่งอัปเดตวันที่ สิบ เดือนเมษาที่ผ่านมาไหม เอ๊ะหรือวันที่เขาผิดผมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นอัปเดตในวันที่ อ่า อ่า ตามนี้ก่อน ผมคิดว่าเขาน่าจะเปิดตัวมานานแล้ว แต่ตัวนี้ ยังไม่มี เขาเรียกว่ายังไม่ค่อยแมสตลาดไหม เปิดมาใน สองพันยี่สิบ โอเค ถูกต้องละ เอ้ยไม่ใช่ อ๋อเปิดตัวมาวันที่สี่เมษา เฮ้ย ไม่ใช่ ขอโทษครับ เปิดตัวมาในเดือนเมษา วันที่สิบ ผมอาจจะนิดหน่อยนะวันนี้มึนๆแล้วเพราะว่าตื่นแต่เช้ามาแล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันหลายอย่างนะครับ แล้วก็มาอ่านพอดแคสต์ให้ฟังครับ ก็ไอ้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า สามารถที่จะควบคุมได้ทุกอย่าง ควบคุม smart home เปิดปิดไฟ จดจำตารางงาน ทักทายแขกที่มาบ้าน เตือนเรื่องสำคัญ การแต่งตัวสภาพอากาศ หรือวิดีโอ คอนเทนต์ให้เด็กหรือว่าแนะนำสไตล์ ผมว่าก็ยัง ยังไม่เท่าไหร่เนาะ แต่เขาบอกว่ายืนยันเองว่าใช้เทคโนโลยี Generative เอ ไอ ของ Google Gemini นะครับ ที่สามารถสื่อสารได้อย่างเป็นธรรมชาติ ก็ดีนะ เอาจริงตอนนี้ผมก็ใช้ระบบของ เอ ไอ Studio นะครับ ที่มีฟังก์ชัน Live อยู่ ก็น่าสนใจนะครับ ไอ้เจ้าตัวหุ่นนี้ Aberry ยังวิเคราะห์ ภาพจากกล้องข้อมูลเซ็นเซอร์ต่างๆ อ้าวก็ประมาณเดียวกันกับ ของ เอ ไอ Studio ที่เป็น Live เลยนะครับ ที่บอกว่าสามารถที่จะเปิดกล้องเปิดอะไรให้ให้ดูได้เนาะ ทุกคนก็ สามารถที่จะเข้าไปเล่นกันได้นะครับ ใน เอ ไอ Studio ทีนี้ย้อนกลับมานะครับ ผมพูดถึงหุ่นยนต์ cobot ไปแล้ว แล้วก็ service robot ไปแล้วสักครู่นะครับ แล้วก็มาอยู่ในส่วนของหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุเพื่อนคู่คิดนะครับ Companion Caregiver Robot หุ่นยนต์เหล่านี้นะครับ ออกแบบมาทำหน้าที่เป็นเพื่อนผู้สูงอายุ โดยมีฟังก์ชันช่วยลดความเหงาและการติดตามสุขภาพของผู้ใช้งาน หุ่นยนต์ตัวนี้อาจจะ mass ในตลาดของผู้สูงอายุ ก็อาจจะ มาในเร็วๆนี้ ทุกอย่างมันขึ้นมาพร้อมกับ เอ ไอ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการสนทนาเดี๋ยวนี้แน่นอนว่ามันตอบได้ดี แล้วก็สามารถที่จะคิดวิเคราะห์เองได้ หุ่นยนต์เพื่อนคู่คิดเนี่ยจะช่วยเตือนการทานยาดื่มน้ำนะครับ ซึ่งก็คือ e c r i t ผมอ่านว่า e c r i t นะ แต่ไม่แน่ใจว่าคำนี้อ่านว่าอะไรนะครับ มัน มันน่าจะเป็นคำเฉพาะทางทุกคน e c r i t ผมขอแปลก่อนนะครับ Eric อ่า Eric นะครับ แล้วก็มี Lowit Lowit อ่าโอ้โห แต่ละอย่างอันยากจัง Lowit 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 โอ้ Lowit ด้วย โอเคไอ้ยน Lowit เพื่อจะมอบความสุขความลดความเครียด แสดงอารมณ์ปฏิกิริยาที่น่าสนใจ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คเข้าไปในส่วนของหุ่นยนต์ ทั้งสองตัวเมื่อกี้ที่พูดถึงนะครับ แล้วก็เล่ากันตรงนี้เลย ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเอ่อ อะไรเนี่ย ขออีกทีดิ หุ่นยนต์เนี่ยไม่ Erect โอเค ไม่แน่ใจมันภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาอังกฤษปกติหรือเปล่านะครับ อ่า ผมเข้าไปแล้วทุกคนมันมันจะอารมณ์เหมือน ไม่เหมือนหุ่นยนต์เท่าไหร่อ่ะ ผมดูเหมือนมันเป็นโคมไฟซะมากกว่า <laughs> ยังยังไม่ได้ว่ะสำหรับผมยังยังไม่ใช่ว่ะ ยังไม่ใช่หุ่นยนต์ว่ะเพื่อน ต่อมาเป็น Rob อ่า อันนี้ถือว่าดูเป็นหุ่นมันมากขึ้นหน่อย แต่มันดูเหมือนตุ๊กตามากกว่า โรเบตนะครับ ก็ยังเอาจริงสำหรับผมก็ ก็ก็ยังไม่ถือว่าเป็น เอ ไอ เนาะอ่าไม่ไม่ยังไม่ถือว่าเป็นหุ่นยนต์ที่แบบว่าหุ่นยนต์จริงๆอ่ะ เราต้องไปรุ้นในส่วนของอ่า humanoid robot ของ Tesla นะครับ ซึ่งบอกว่าเห็นบอกว่าจะเปิดตัวแล้วก็จะลดราคาหรืออะไร ให้มันแมชมากขึ้น ต่อมา Gemini เนี่ยบอกว่ามีหุ่นยนต์ผ่าตัดด้วย อันนี้เป็นเรื่องของการแพทย์นะครับ ซึ่งผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ แต่บอกชื่อว่า <coughs> Da Vinci Surgical System หุ่นยนต์ผ่าตัด ผมขอดูรูปนิดนึงดีกว่า อาจจะเป็นในส่วนของแขนกลนะผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในในในลักษณะนั้น โอเค เป็นเหมือนแขนกลจริงๆด้วยครับ แต่ว่าแขนกลแบบหลายแขนมากเลยทุกคน หกเจ็ดแขนเลย ผมจะไม่แปะรูปนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถที่จะเข้าไปหาข้อมูลกันได้เพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในส่วนของบทความทั้งหมดนะครับ ให้เราไปค้นหาเอาเองในใน Google เนาะ ต้องบอกกันเลยว่าอาจจะยากนิดนึงสำหรับคนที่ <laughs> อยากสะดวกสบายในการเห็นภาพตามไปด้วย แต่ไม่เป็นไร <coughs> ผมรู้ว่าคนที่สนใจจริงๆก็จะสนใจกันแน่นอนเนาะเอ่อต่อมานะครับเป็นตัวของ Pro ผมใช้ Pro ของตัว Gemini นะครับ โอเค ก็ในฟังก์ชันเดิม คำถามเดิม ห้า หุ่นยนต์ เอ ไอ ที่จับตามองในปี สองพันยี่สิบห้า ในสายตาของ Gemini สองจุดห้า Pro สองจุดห้า Pro เนี่ย แตกต่างนะทุกคน เขาบอกว่า Figure ศูนย์หนึ่ง อ่า ผมเพิ่งเคยได้ยินเลยโดยซ้ำนะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่body ล้ำเลยแหละทุกคน Figure หนึ่งสำหรับ Gemini Pro ที่นำเสนอนะครับ เป็นของ OpenAI ไหม ผมขอดูนะครับ น่าจะเป็นข่าวที่เปิดตัวอ่าอ๋อ OpenAI จริงด้วยอ๋อ ว้าว ใช้งานได้พอสมควรเลยครับ กลายเป็นหุ่นยนต์ที่ฮือฮาน่าจับตาอย่างมาก หลังจากเปิดเอารูปเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ Figure ศูนย์หนึ่งเนี่ย เป็นหน้าปกของผมเลย เพราะว่าผมบอกเลยว่าทุกคนเห็นก็คงจะแบบ เฮ้ย มันจ้าบว่ะ หุ่นตัวนี้มันเท่ว่ะ เออ มันเท่จริงๆทุกคน มันเป็นแบบ เขาทำแบบเท่อะ ไม่ได้เลยอะทุกคน อืม เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นที่น่าจับตามองการสนับสนุนยักษ์ใหญ่จากวงการเทคอย่าง OpenAI Microsoft และ Amazon หุ่นยนต์ตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายและงานที่ต้องใช้แรงงานในอุตสาหกรรมและคลังสินค้า จุดเด่นนะครับ ซึ่งไอ้ Gemini Pro เนี่ยบอกผมว่าขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ จาก OpenAI Figure หนึ่ง สามารถเข้าใจและตอบสนองคำสั่งคำพูดได้อย่างเป็นธรรมชาติทำให้การปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์เป็นไปได้อย่างราบรื่น การเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่ว สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนัก หกสิบ กิโลกรัม สามารถเคลื่อนไหวและหยิบจับต่างๆได้คล่องแคล่วปลอดภัยและแม่นยำ ว่าอย่างนั้นนะ เอาจริงความแม่นยำเนี่ยผม ผมไม่ค่อยอยากให้เขา confirm เลย แต่คาดว่านะครับ ถ้ามันแม่นยำขนาดนั้นเนี่ย มันคง mass มากกว่านี้นะ อาจจะเป็นที่คำโฆษณานะครับ ที่เขาเขียนมาแล้ว bot ก็ไปเก็บมา ผมยังไม่อินกับสิ่งที่บอกว่า เฮ้ย มันหยิบได้แม่นยำขนาดนั้น มันเนี้ย ผมผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับ เป็นเรื่องที่ต้องมาวิเคราะห์กันในอนาคตนะครับ เพราะว่ามือผมมือมันต้องมี เอ ไอ ที่อยู่ในมืออีกต่างหากนะเนาะ ก็เหมือนกันนะครับ ตัว Gemini Pro ก็บอกถึง Tesla Optimus Gen สอง เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ Humanoid Generation สอง ของ Elon Musk นะครับ ที่บอกว่าจะรวดเร็วและเป็นธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งจับวัตถุเปราะบางอย่างไข่ไก่ได้โดยไม่แตกเลยทีเดียว คือคือวัดน้ำหนักจากตัวมือ อันนี้การส่งเซ็นเซอร์ไปในตัว เอ ไอ แหละ อันนี้เราพอเข้าใจในหลักการของทำงานของตัวหุ่นยนต์ตัวนี้อยู่เนาะแล้วก็ตัวที่สาม Boston Dynamics Atlas นะครับ ก็จะอยู่ในราวๆนี้ แต่ที่น่าสนใจก็คือ Figure หนึ่ง ซึ่งเมื่อกี้ในส่วนของ Gemini ธรรมดาไม่ได้พูดถึงนะครับ เออ ก็คงจะน่าสนใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Digi เหมือนเดิม แล้วก็มีอันที่ห้านะครับ ตัวที่ห้านี่คือเป็นอเมริกา อเมริกาเนี่ย ผมก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันเนี่ย ทุกคนมาเปิดโลกอเมริกาด้วยกัน อเมริกาเหรอทำไมรูปร่างมันคล้ายๆหุ่นยนต์ตัวแรกที่เขาผลิตกันเลย อเมริกา ขมวดคิ้ว อันนี้เป็นลักษณะของหุ่นยนต์ที่แสดงพฤติกรรมหน้าตานะครับ ก็คือน่าจะเป็นของเวอร์ชันแรกแรกที่ปรับปรุงแล้วจากตัวแรกนะครับ อืม ขออนุญาตกินข้าวนิดนึง อืม รวมแล้วก็ประมาณนี้ สำหรับ Gemini ทั้งหมดนะครับ ที่เล่าให้ฟังเนาะ ทีนี้มาอยู่ในส่วนของ ทำไมไข่มันดูแบบ ผมว่าไข่มัน เก็บไว้นานมั้ง มีกลิ่นอ่ะอืม แล้วทอดนานแต่เช้า มีอะไร perfect perfection Perplexity บอกมาห้าตัว Tesla Gen สอง Figure สอง Unity จี หนึ่ง โอเค เรามาพูดถึง Unity จี หนึ่ง นะ จี หนึ่ง เนี่ย หุ่นยนต์ที่ต่อยกันของจีน คนจะเห็นแบบในคลิปไวรัลที่มันเตะกันแล้วก็ล้มใช่ไหม นั่นคือตัวแรกของเขา เขาทำมาแบบเอาฮาแหละ รู้รู้ทรงละ แต่ไม่ฮาแบบขนาดนั้นนะ ผมจะบอกว่า จีนฉลาดในการโปรโมทนะ ถ้าสมมติว่าทำดีเลยเนี่ย คนอาจจะไม่สนใจนะ ถ้าทำฮาเงี้ย ก็เปิดตัวด้วยการความตลกก่อน ผมมั่นใจอย่างนั้นเลย เดี๋ยวเขาจะน็อกดาวน์ อาจจะแบบ disruption ในส่วนของหุ่นยนต์ที่ Figure หรือว่าของ Tesla ด้วยซ้ำ ไม่ต่างจากรถไฟฟ้า รวมๆแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปจากผมดูเนี่ย ผมดูว่าไอ้ Figure เนี่ยน่าสนใจ แต่ของ Tesla ก็น่าสนใจนะครับ จริงๆ คาดว่าถ้าในส่วนตัวผมนะครับ ผมว่า Tesla เนี่ย robot เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น gen ที่ gen ที่ห้าเราถึงจะได้ใช้นะ ตอนนี้มี gen สี่ใช่ไหม สามเดือนที่ผ่านมา Optimus Everyday Trace เดี๋ยวผมขอเช็ค ในส่วนของวิดีโอที่ตัวอัปเดตล่าสุดของ ข่าวนะครับ ดูสิ ขอให้หุ่นยนต์ไอเจ้า Optimus อืม ทิ้งขยะได้ ปัดกวาดได้ พอสมควรมือค่อนข้างดีข้อมือดีมาก ดึงกระดาษทิชชู่ได้ ผัดอาหารได้ ผัดเกือบได้ ยังยังจับกระทะไม่ได้ จับไม้ถูพื้นดูดฝุ่นได้ หยิบจับอุปกรณ์ได้ค่อนข้างง่ายเลย เปิดไมโครเวฟ เปิดม่าน รีดผ้า พอสมควร รู้สึกเหมือนเขาจะเอาการจำลองมุมมุมภาพ แล้วก็ให้ เอ ไอ วิเคราะห์นะครับในการควบคุมอีกทีนึง อืม Tesla Robot นี่คือตัวล่าสุดของ Tesla Robot นะครับ ทุกคนไม่เห็นภาพแต่ไม่เป็นไร เราเข้าไปตามผมก็ได้ พิมพ์ว่า Robot เอ่อ Tesla Robot นะครับ แล้วก็เลือกอะไร ตัวกรองด้านขวานะครับ แล้วก็ปรับเป็นสัปดาห์นี้ เราก็จะเห็นในส่วนของข่าว ล่าสุดทั่วโลกนะครับ ล่าสุดนะครับ เหมือน Techno Creator นะครับ ได้อัพมาเมื่อ สาม วันที่แล้ว เกี่ยวกับ Tesla Optimus Gen สี่ นะครับ Stunning Design Upgrade นะเขาอัปเกรดอะไรบ้าง อัปเดตในส่วนของชิป ก็ body แล้วก็ความยืดหยุ่นของการทรงตัวมากขึ้น เหมือนจะประมาณนั้นนะครับ ผมดูดูโอ้ยาวมาก สีทองก็สวยนะคุณ โอเค รวมๆแล้ว ก็มีของตัว Tesla เนี่ยแหละ แล้วก็ Figure One เดี๋ยวเราไปดูของ Figure One ดิ Figure หนึ่งเนี่ย อาจจะเป็น ต้องบอกว่ามามืดไหม แต่ก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นนะ เพราะยังไงเขาก็มีเจ้าตลาดอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เขามีคนอยากจะครองตลาดอยู่แล้วแหละ ก็คือในส่วนของ Atlas นะครับ หรือว่า Dynamic Robotics นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Elon Musk นะ มาดูซิ Figure อ๋อ Figure เนี่ยมือเขาจะใหญ่กว่าหน่อยนึงนะ อืมก็ทำงานในโรงงานได้ด้วยเนาะ ได้เลย ไหนดูสิ เงินล้างถ้วยถึงไหนละ อืม ตัวตัว hand เนี่ยตัว body เนี่ยดีมากเลยทุกคน นี่คือคลิปเมื่อสามวันที่แล้วของ Figyear นะครับ ปล่อยมาวันที่สามกันยายน ทุกคนจะเห็นนะครับ พิมพ์เข้าไปว่า scaling ของ Figyear นะ คลิปเพิ่งปล่อยมาเอง อืม อืม จับจานได้ smooth แล้วนะ ค่อนข้าง smooth กว่าเทสลานะครับ เขาค่อนข้างใส่ใจในส่วนของ hand มากเลย อืม หยิบจับได้ดีมาก ผมให้คะแนนไปเลยประมาณ แปดจุดห้า เทสลาก็ยังให้ ให้ห้าแล้วกัน <laughs> แต่ของ Figyear นี่ให้ แปดจุดห้า เลย รู้สึกเหมือนเขาจะตอบได้ด้วยนะ อืม ตอบได้คุยได้ สื่อสารได้ มี เอ ไอ ในตัวเลยดูทรงละ อืม พับผ้าได้ พับผ้าได้เลย smooth hand ดีมาก ก็เยี่ยมเลยทุกคน ผมอาจจะเอารูปเป็น intro นะ ของ Figyear เนี่ย ดีมาก พับผ้าได้เฉย เฮ้ยใช้ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวไปดูตัว คำสั่งอื่น อันนี้การคัดแยก โลจิสติกส์ นะ ผมว่าไอ้ Figyear เนี่ยเริ่มเป็นรูปธรรมมากกว่า ของตัวเทสลาแล้วครับ แต่ว่าอย่าลืมว่า อีลอน มัสก์ก็สายซุ่มเหมือนกันนะ อืม ผมกำลังดูคลิปที่แบบว่าหุ่นยนต์กำลังแบบ คัด คัดแยก ส่วนโลจิสติกเขาก็น่าสนใจนะ ไหนดูหุ่นยนต์ออกกำลังกาย เขาลองเอาไปประกอบหุ่นยนต์ทุกคน อุตสาหกรรมที่แน่นอนว่าใช้หุ่นยนต์แน่นอนก็คือเป็นอุตสาหกรรมโรงงานเนาะ มึงบอกงั้นก่อน มันจะมาในไหลแบบนั้นก่อน แต่รูปแบบเนี่ยผมบอกเลยว่าจะจะมาเร็วกว่านี้แน่นอนในฐานะแบบว่าเราใช้กันเองนะครับ โอเคเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบ การพูดคุยกันกับพอดแคสต์ประมาณนี้นะ แล้วมาเจอกันใหม่ แล้วก็มาอัปเดตกันใหม่ ผมยังไม่ได้อัพในส่วนของตัว เอ ไอ นะครับ แล้วก็ในแว่นของ วี อาร์ เราถ่ายกันมา สี่ ปี กับตั้งแต่คลิปแรกนะครับ ซึ่งคลิปแรกนี่ยังเป็นในช่องของอะไร ช่อง วี อาร์ ของผมเลย ไม่ต้องห่วงหรอกมันอยู่ในท้ายเดียวกัน โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันนะครับ กับคลิปถัดไปเนาะ ถ้าไม่รู้ว่าจะได้อัปเดตตอนไหนนะครับ เอามาเป็นระยะระยะแล้วกัน บ๊ายบาย ขอให้ เอ ไอ จงเจริญครับ